สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง ไป มื้อนี้ไปเลาะสวนค่ะพี่น้อง ไปเลาะฮั้วเลาะสวนมื้อนี้ ไปหาเก็บผัก เบิ่ง อุ้ย ถั่ว ถั่วเก็บออกไปเลยตัวนี้ มื้อวานนี้ยังบักหลายหนึ่ง กำลังเป็นใหม่อีกก็หลาย อันนี้แปลงถั่ว ถั่วเขาก็เป็นหน่วยเลยได้แม่ มาหาเลาะเก็บผัก ไปกินกับนึ่งปลา เก็บผักเก็บบักพริก เฮ็ดอีหยังล่ะ
ไปคั้นส้ม
เก็บผักไปคั้นส้ม เบิด อีหยัง ผักบัว เพิ่นว่าอีหยังก็ผักบัวหัวเดียวน่ะบ่
นี่เป็นสลัดกำลังขึ้น
อีหยัง คะน้า คะน้า คะน้าอัน อีหยังวะ คะน้าลำใหญ่ๆ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ยังเอากินอยู่เลย
คะน้าเห็ดหอม
จักจะเห็ดหอมหรือเห็ดหยัง แต่ว่ามันอัน แบบลำใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ จนได้ผ่า ผ่าสี่ผ่าห้าพุ้นเด้
คะน้าเห็ดหอม นี่คะน้าเห็ดหอม
นี่บ่ อุ้ย เอาไว้ให้ใหญ่ๆ นี่เด้อ แบบลำใหญ่
ๆ ตัดไปมื้อเช้าก็ได้ขาย มันลำใหญ่
บ่ บ่แม่นมันแก่แล้วบ่ อุ้ย ผักบัว
แก่แต่ว่าเฮาตัดหม่องมันอ่อน
นี่ละนี่สิหาเอาผักอันนี้มาปลูก เอาอัน <laughs> หยังก็ต้นมะเขือเขือ มะเขือเขือ บักเขือ บักเขือหยังนี่แม่
เขือเปราะ
เขือเปราะบ่
เขือเปราะเจ้าพระยา
เทิงผักบัว ผักหอม ค่ะ แต่พาเลาะเบิ่งอันนี้อยู่นี่ โอ้ย ผักสลัด ปลูกใหม่ก็มี โอ้ย สะท้อนแสง ไปเก็บเอาบักพริก สิหมุนเข้าทางใดละบาดนี้
ก็ไปหันละ
ลอดไปหัน
สวนที่ดี ก่อนจะเข้าต้องหมอบต้องคลาน
โอ้ สวนที่ดีต้องหมอบต้องคลานเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ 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 โอ้
ทำความเคารพ
ต้องทำความเคารพสวนก่อน เอา หมอบคลานไปสั่น คุณแม่เพิ่นมาหาผักมาคั้นส้มว่าซั่น นี่ผักชีช้าง คืองามเลย ยอดอุตัวอยู่ นี่กับก้อยปลา ห่วย อันนี้บ่แม่นผักกับเด้นี่ อันนี้ใบหนาด ลอดมาก็มาเบิ่งทางนี่ก็มีแต่ผัก ผักหยังแหน่แหละ ผักไส่ มะเขือ อู้ สารพัด หลายอย่างหลายแนว ใส่ละจุดหมาย จุดหมายอยู่แจใดน้อ อ้าว หมอบคานอีกอะนะ ผักแพว หอมเปรย์ อยู่พี้ก็มีผักหอมผักชี นี่บักอันนี้ บักแข้งขม มื้อนั้นใส่ลาบเทาแล้วลืมมาเอาอยู่นี่ ผักชีก็อ่อนๆ งามๆ น่ะ เบี้ยบักพริกอยู่นี่ก็ยังๆ อยู่ตัวนี้ มาหาเลาะเล่นสวน ผักบัวบ่ทันงามปานใด แต่ว่าหอมเปรย์ติพุ้นน่ะ ใบเขียวอวยสวยอยู่ อันหมากมะระนี่มีอยู่คู่หม่อง ฮะ แสง เอ้า บ่ยามมื้อแลงนี่จั่งใด เพิ่นหากะอันเซาว่าหั่น ก็เลยต้องมาตอนนี้ หอมเปรย์อยู่นี่ก็งามอยู่ตัวนี้ โอ้ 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 หมุนก่อน หมุนก่อน มาหานี่ละ เออ เดี๋ยวเก็บเอาพริกก่อน อู้ ไปเก็บเอาต้นพุ้นน่ะ พุ้น ต้นนี้คือดกแท้ โอ้ เก็บเอาหมากพริกนะ ต้นนี้ดกแฮง หมากพริกเครือวะ โอ้ย หน่วยแดงๆ พุ้นนะ น้ำหมู่นี่มีตั้งแต่อันต้นหมากพริก เป็นยอยเป็นยอยอยู่ จะไปตำแจ่ว ตำแจ่วกินกับนึ่งปลา คือดกแท้ หยุมเอาโลด แดดก็ฮ้อนเพราะแดด โอ้ย เหี่ยพร้อม ต้นนี้มันดกอะ เบิ่งแม่พี่น้องเบิ่งบักพริก แต่นี่ก็ยังดก พุ้นน่ะ อยากก็มาเก็บเอาอยู่นี่ พุ้นน่ะ มีแต่หน่วย เป็นแซงเป็นแซงอยู่ พุ้นอยู่ในพุ้นก็บักพริก แต่ต้นนี้เป็นมะเขือ หน่วยอยู่ไสล่ะ หน่วยบ่ทันใหญ่ เอ้า เก็บเอาบักพริก เดี๋ยวไปเฮ็ดแจ่วก่อน ไปกินกับอันนึ่งปลานี่ ปลานึ่งไว้แล้ว เอาบักพริกไปตำแจ่ว เอาบักพริกอันนี้แหละ พริกเขือบ้านเฮา สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้จัดนึ่งปลาค่ะพี่น้อง นึ่งปลากับแจ่ว แจ่วพริกสด แจ่วพริกอันสดเอามาคั่วค่ะพี่น้อง คั่วใส่หัวหอม ใส่อันบักเขือนำ เอา ได้นึ่งผักมาพร้อม เป็นดอกผัก ดอกผักแล้วก็มีกะหล่ำ มีเห็ดพร้อม ได้เห็ดมานำ เห็ดอิหยัง เห็ดนางฟ้านางลม เอา นึ่งปลานี่เป็นปลาเอือบ จักแม่นเพิ่นว่าปลาอิหยังบุนี่ ลืมชื่อ มา แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ หนังมันยังเหนียวติดมือ ตรงท้องมัน มันคัก เอา แจ่วปลาแดกบ่ เบิ่งหม่องหนังมันติดมือ ลอกออกเบิ่งก่อนนะ คือเหนียวติดมือดีแท้ แต่ว่าหมักได้นัวพอดี อันนี้เป็นกะหล่ำ เพิ่นว่าเป็นปลาเอือบปลาโขง แต่ว่าก็มันแซ่บดีเด้อล่ะ กินยากจักหน่อย เอานึ่งพร้อมกันกับปลา มันละเปื่อย เปื่อยพอดีหยำง่ายเลย เพราะว่านึ่งไว้แล้วก็ลงไปเก็บบักพริก ว่าแม่นมันอ่อน กินข้าวแลงพี่น้อง จนค่ำ จนค่ำจั่งได้มาถ่ายคลิป <laughs> ก้างปลา พ่อเพิ่นลงไปสวนบ่ เบิ่งบ่ดี ก้างปลาคาคอเลยเนาะ <laughs> ก้างอยากหลายจักหน่อย เมนูนี่มันต้อง แล้วมันจ้ำแจ่วกับผัก ผักเราเอาไปนึ่งแล้วมันหวาน บ่ค่อยเปลือง บ่ค่อยเปลืองเนื้อปลา เวลากินมันหักแบบว่าเอาก้างออกยากนะพี่น้อง แต่ลวกผักนี่หวานดี ลวกผักนึ่งผัก เอา มื้อนี้ได้นึ่งปลา นึ่งปลากับแจ่ว นึ่งผักนำ ได้เป็นกะหล่ำ กะหล่ำดอก แล้วก็กะหล่ำหัวค่ะพี่น้อง มีเห็ดพร้อม แต่ว่าเห็ดนี่ก็บ่เบิด มันหยาบๆ จักหน่อย เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อยขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ